สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Poona USA ค่ะ มาทักมาทายเพื่อนๆตอนเช้าวันพุธนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายค่ะ มาเดินรับลมชมวิว โอ้โห เพื่อนๆ ดูเป็ดเทศค่ะ ตัวอวบตัวอ้วนเชียวดูสิ โอ้โห น่ารักมาก ไอเป็ดเทศน่ารักมากนะคะ เป็ดเทศที่นี่ไม่มีเจ้าของนะคะ เป็ดหากินเองธรรมชาติ อาหารอุดมสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานพายุเข้านะคะ พายุเข้าฟลอริดานะคะ ก็ถล่มเมืองทอร์เนโดนะคะ พัดเมืองเก่าที่ปูนาเคยอยู่พานามาซิตี้บีชค่ะเพื่อนๆ บ้านเมืองเสียหายนะคะเพื่อนแล้วก็อู่เก็บเรือโดนทอร์เนโดพัดนะคะเพื่อนๆ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติภัยพิบัติเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะเพื่อนๆ ก็เราไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหน เกิดเวลาไหน เกิดที่ไหนนะคะเพื่อนๆ ก็เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆ อากาศที่นี่นะคะฟลอริดาอเมริกาเย็นสบายๆค่ะ อากาศเย็นจริงๆเนี่ยไม่ได้แบบหนาวนะคะเพื่อนๆ อากาศเย็นสบาย ไม่หนาวไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยงามจริงๆ ท้องฟ้ากับน้ำสีเดียวกันเลย งามมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศงามๆ ท้องฟ้าสวยงามจริงๆวันนี้ สวยงามตามธรรมชาติจริงๆนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ ดูเสียงนกเสียงการ้อง เจียวจ้าวเจียวจ้าวเจียวจ้าว อากาศตอนเช้าๆนี่ใครมาเดินแล้วมันสดชื่นเนาะ สดชื่นจริงๆ นี่ค่ะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้การสนับสนุนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ